สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสาธิตการทำงานเวลาที่จะต้องส่งแนบไฟล์นะครับ ในกรณีนี้เป็นกรณีของวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ นักเรียนก็อ่านข้อมูลนะครับว่าคุณครูให้ทำปฏิบัติงานชิ้นงานอะไรบ้าง ในส่วนนี้ก็จะมีแบบฝึกนะครับทำแบบฝึก ซึ่งแบบฝึกบางหน้าเนี่ยเราจะทำพร้อมกันในตอนที่เรียนแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นในรูปของ ลิงก์ที่ครูประจำชั้นได้ส่งให้นักเรียนไปนะครับ จากนั้นนักเรียนก็คลิกที่ลิงก์นะครับ มันก็จะปรากฏในรูปของหน้าเว็บนะครับ หน้าเว็บ ซึ่งในหน้าเว็บจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมที่มากกว่าในลิงก์ที่ส่งไปใน LINE นะครับ เพราะว่าจะมีข้อมูลต่างๆนะครับ ในบริเวณส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็น นี่นะครับ ก็จะเป็นจุดที่ เป็นตัวนัดหมายข้อมูลนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครหาชิ้นงานอะไรไม่เจอก็สามารถเข้าไปดูในลิงก์นี้ได้นะครับ ข้อความนี้ก็จะคล้ายกันนะครับ แล้วก็ พอลงมาปุ๊บ เดี๋ยวบริเวณนี้นะครับ จะมีวิดีโอที่ครูได้ on air ไป แล้วก็พอมัน render เป็นตัวไฟล์วิดีโอ สาธารณะเสร็จแล้วเนี่ย ครูก็จะนำมาแปะให้ตรงนี้นะครับ พอเลื่อนลงมา ก็จะเป็นในส่วนของทำกิจกรรมหรือแบบทดสอบนะครับ ซึ่งจุดนี้นักเรียนหลายคนก็อาจจะ ละเลยไปนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเลื่อนลงมาเนี่ยให้เลื่อนลงมาให้สุดนะครับ ในกรณีนี้นะครับเป็นตัวอย่างของชิ้นงานที่ครูจะให้นักเรียนถ่ายรูป ชนิดของต้นไม้ที่อยู่ในบ้าน เอาแค่อย่างเดียวครับ ไม่ต้องเยอะ เอาแค่อย่างเดียว แล้วก็นำมาแนบไฟล์นะครับนักเรียนก็คลิกเข้าไป นะครับ ที่แบบทดสอบ ตรงนี้จะเป็นส่วนสำคัญครับ เพื่อจะใช้ยืนยันว่า เราเนี่ยต้องการจะส่งข้อความหรือเปล่านะครับ มีหลายคนบอกว่า ใช้เมลของโรงเรียนไหม ถ้าใช้เมลของโรงเรียนได้ก็ดีครับ หรือใช้เมลอันอื่นได้ไหม ก็ได้ครับเดี๋ยวครูแชมป์จะลองใช้เมลของ Gmail นะครับ เมลของ Gmail แล้วก็พอกรอกเสร็จแล้วก็คลิกถัดไป นะครับ เขาก็จะให้เราใส่รหัสผ่านยืนยันนะครับครูแชมป์ก็จะใส่รหัสผ่าน นะทีนี้ เขาก็จะยืนยันว่า ถ้าเมลนี้เราใช้ในโทรศัพท์เรานะครับ เขาก็จะถามว่า ใช่คุณต้องการจะยืนยันไหม เสร็จแล้วเขาก็จะเข้ามา ถ้าเข้ามาแบบนี้ได้นี่คือแสดงว่าสำเร็จนะครับ นักเรียนก็กรอกเลขประจำตัวนักเรียนไปนะครับ ต้องใส่ 5 หลักนะครับ จากนั้นก็เลือกห้องสมมุติครูแชมป์เมื่อกี้ห้อง 4.2 ใช่ไหมครูแชมป์ก็เลือกห้อง 4.2 มาไปปุ๊บ แล้วก็เลือกชื่อนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ จะต้องเลือกให้ตรงกับชื่อของตนเองนะครับ เพราะว่า ชื่อไหนที่ทำแบบทดสอบแล้วข้อมูลเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ย ตรงนี้จะหายไปนะครับ ในส่วนนี้จะหายไป แล้วครูแชมป์ก็จะคลิกถัดก็จะมีแบบทดสอบสมมุติครูแชมป์จิ้มมั่วๆนะ ทีนี้อ่านนะครับ นักเรียนต้องไปเตรียมกระดาษนะ เขียนชื่อนามสกุล แล้วก็ชั้น แล้วก็เลขที่ แล้วก็เก็บตัวอย่างมาจำนวน1ใบ ใบอะไรก็ได้ ไม่ต้องใบใหญ่นะครับ เอาพอประมาณแหละ แล้วก็นำมาวางในกระดาษนะครับ แล้วก็เขียนชื่อพืชลงไป แล้วก็ระบุว่าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ใบเลี้ยงคู่นะครับ ทีนี้นักเรียนก็คลิกไปที่เพิ่มไฟล์ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นก็เลือกไฟล์จากอุปกรณ์ ปึ๊บ นี่ ของแต่ละคนหน้าตาตรงนี้อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เราก็เข้าไปเลือกดูในรูปที่เป็น เลือกของเรานะครับ พอมันขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้คือยังไม่เสร็จนะครับ นักเรียนจะต้องคลิกอัปโหลดนะครับ นักเรียนจะต้องคลิกอัปโหลด ปึ๊บ ถ้าขึ้นแบบนี้เนี่ย สำเร็จไป 95% นะครับ สุดท้ายนะครับ นักเรียนก็ต้องใส่เลขที่ของนักเรียน สมมุติในนั้นเป็นเลขที่ 48 ใช่ไหมครับ 48 ครูแชมป์ก็ใส่ไป 48 นะ ถ้าใครเป็นเลขที่ 3 ก็ใส่ 3 นะครับ ตรงนี้ต้องเป็นเลขที่นะ ไม่ใช่เลขประจำตัวนักเรียนนะครับ แล้วก็คลิกส่ง รอสักครู่นะครับ ปึ๊บ นี่ ถ้าขึ้นแบบนี้ แสดงว่าเราส่งงานสำเร็จแล้วนะครับ ต้องรอให้ขึ้นแบบนี้นะ ต้องรอให้ขึ้นแบบนี้ แล้วนักเรียนไม่ต้องแบ็กกลับไปแล้วส่งใหม่นะครับ นักเรียนอาจจะลองออกมา แล้วลองคลิกเข้าไปใหม่ นะครับ แล้วเราก็ลองเข้าไปดูว่าชื่อของเราหายไปหรือยังนะครับทีนี้อีกส่วนหนึ่งสำหรับนักเรียนบางคนที่มีโทรศัพท์มือถือนะครับ สามารถสแกน QR code ด้านล่างเนี่ยเอาไว้สำหรับเผื่อบางทีครูแชมป์มีคลิปมีอะไรครูแชมป์ก็จะเอาไปโพสต์ในนั้นนะครับ เพราะว่าอย่างบางคนไม่มี Facebook เนาะปกติครูแชมป์จะไปโพสต์ที่เพจศิษย์ครูแชมป์นะครับ แต่บางคนไม่มี Facebook แต่ว่าก็มีแอปพลิเคชัน LINE ก็เราคุยกันในนี้ได้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ สามารถไปประยุกต์ใช้ได้หลายๆวิชาที่เขาสั่งนะครับอย่างในกรณีที่ อย่างเช่นนี่สัปดาห์นี้ ถ้าไหนตอนไหนที่ครูแชมป์สอนเสร็จแล้ว แล้วก็ครูแชมป์ render วิดีโอเสร็จนะครับ ก็จะเอามาแปะไว้ให้ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีสถิติว่าห้องไหนบ้างที่ส่งงานแล้วนะครับ นี่จะขึ้นนะครับ แต่ต้องรอให้นักเรียนส่งงานก่อน แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ครูแชมป์จะเอาคลิปเนี่ยอย่างคลิปตัวนี้เนี่ยไม่ได้คลิปที่สอนตอนที่สอนออนไลน์ ก็จะเป็นคลิปเพิ่มเข้ามา ดังนั้นบางคนอาจจะเคยเห็นแล้วในตอนที่ ครูแชมป์แสดงค่าในคลิปนะครับ แสดงค่าใน YouTube คนที่ติดตามก็จะเห็นก่อนนะครับ นะบางคนก็ไม่ได้เปิดดูนะ เป็นจริงๆแล้วครูพยายามจะแทรกสิ่งสำคัญให้นักเรียน โอเคครับ เดี๋ยว ก็สำหรับการแนะนำเบื้องต้นนะครับ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สามารถกดติดตามความรู้ใหม่ๆได้ที่ www.sil2thai.org ครูแชมป์ .com และ Facebook ศิษย์ครูแชมป์ครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องศิษย์ครูแชมป์ด้วยนะคะ